สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์รัชกาลที่เก้า สีทองแดง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ ด้านที่เพื่อนๆได้ชมอยู่นี้นะครับ ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ขอบเฟืองจักรปกตินะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ปีพศนี้นะครับ สำหรับรุ่นที่เป็นสีทองแดงนะครับ ก็เป็นเหรียญโลหะไส้เหล็กชุบทองแดงนะครับ ก็ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางก็อยู่ที่ สิบหก มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กรัมนะครับเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์รัชกาลที่เก้า แบบสีทองแดงนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับ เป็นเหรียญที่หายากในอันดับที่สามนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้สีทองแดงนะครับ ก็เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับเหรียญที่ท่านได้ชมอยู่นี้ก็เป็นเหรียญที่ผมสะสมไว้นะครับ ก็ได้มาจากระบบหมุนเวียนนะครับ เหรียญรุ่นนี้ปีพศนี้นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ถึงแม้ว่าเป็นเหรียญที่หายากในอันดับที่สามนะครับ สำหรับเหรียญปีพศนี้รุ่นนี้ แล้วก็สีนี้นะครับ คือสีทองแดงนะครับไม่ใช่ว่าจะผลิตน้อยนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้ว เหรียญชนิดอื่นนะครับ ราคาอื่นนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่หายากในอันดับที่สามนะครับ แน่นอนครับ จำนวนการผลิตนั้นก็อาจจะอยู่ที่หลักหมื่นหลักแสนนะครับ หรือว่าหลักล้านนะครับผม แต่เหรียญ ปีพศนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ หายากอันดับสามนะครับแต่ว่าจำนวนการผลิตนั้นเกินล้านเลยนะครับ และก็เกินมากเลยนะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้าน สี่แสนสองหมื่นสี่พันเหรียญนะครับ ก็ถือว่าจำนวนการผลิตนั้นเยอะมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับเหรียญปีพศนี้นะครับถึงแม้ว่าจะหายากในอันดับที่สาม ในรุ่นนี้แล้วก็สีทองแดงนะครับณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีราคานะครับ ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับด้วยจำนวนการผลิตที่เยอะ จึงได้สามารถได้พบเจออยู่นะครับในระบบนะครับ มิฉะนั้นแล้วณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีราคานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆได้พบเจอนะครับ หรือว่ามีอยู่นะครับ ถ้าชอบและรักในการสะสมเหรียญนะครับ เพื่อเป็นความสุขเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับถึงแม้ว่าเหรียญ ที่เราสะสมอยู่นั้นจะยังไม่มีราคานะครับแต่ก็สามารถสะสมได้เหมือนกันนะครับ